กราบนมัสการหลวงแม่ค่ะ
ขอเจริญพรค่ะ
หลวงแม่คะในช่วงนี้มีเรื่องจะชวนคุยกับหลวงแม่และก็ทุกๆคนทางบ้านค่ะ เป็นเรื่องราวที่คนส่วนใหญ่เคยเป็นมา คือเป็นเรื่องของวิกฤตที่เกิดขึ้นในชีวิต แล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปกลับกลายเป็นว่ารู้สึกว่าวิกฤตนั้นน่ะเหมือนกับได้เริ่มต้นใหม่ ก็เลยอยากจะเรียนถามหลวงแม่ว่าหลวงแม่เนี่ยเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้บ้างหรือไม่คะ
ค่ะที่น่าสนใจนะคะคำถามที่ดร.กาญจนาถามเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าในภาษาจีนเนี่ยคำว่าวิกฤตเนี่ยนะคะอักษรคำว่าวิกฤตในภาษาจีนเนี่ยมันมีตัวที่แปลว่าโอกาสอยู่ด้วยวิกฤตคือประสบการณ์อะไรที่มันต่างไปจากเดิม อย่างหน้ามือเป็นหลังมือ จากรวยมากมาจนมากนะคะจากไปไหนมาไหนได้มาเจอล็อกดาวน์อะไรประมาณนี้นะคะเราก็จะมีความรู้สึกว่าเนี่ยเป็นวิกฤตแต่ถ้าหากว่าเราตั้งสติได้แล้วเราดูในบริบทใหม่ที่เราถูกบังคับให้เป็นมันกลายเป็นว่ามันเปิดพื้นที่ใหม่ให้กับ การที่เราจำเป็นที่จะต้องหาทางออกไปใหม่หาทางออกที่เราหาได้ใหม่ในวิกฤตนั้นบางครั้งมันกลับกลายเป็นว่าดีกว่าเดิมที่เราเคยมีเพราะฉะนั้นเราอย่าไปจนกับวิกฤตปรับทุกๆวิกฤตให้เป็นโอกาสที่เราจะแสวงหาหนทางออกเส้นทางเดินชีวิตของเราไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบเดิมๆนะคะมันอาจจะเป็นรูปแบบใหม่ก็ได้และในรูปแบบใหม่นั้นมันอาจจะเป็นรูปแบบใหม่ที่ดีกว่าเดิม
ในเส้นทางเดินของชีวิตหลวงแม่ค่ะไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เป็นฆราวาสอยู่หรือว่าเมื่อบวชแล้วเนี่ย
ค่ะ
เคยเจอวิกฤตอะไรแบบนี้ไหมคะแล้วรู้สึกว่าโอ้ดีจังเลยที่มันได้เคยเกิดขึ้น
เนี่ยแหละเหมือนกับใกล้ๆที่เกิดขึ้นเลยนะคะก็คือโควิดเนี่ยแหละตอนที่มีเหตุการณ์โควิดเนี่ยนะคะที่มันบีบบังคับเราจนความรู้สึกของเราเนี่ยมันที่สุดกับการเห็นความทุกข์ยากของคน อื่นนะคะที่สุดกับการเห็นความทุกข์ยากของคนในคืนวันที่ 14 เมษายนน่ะหลวงแม่ตัดสินใจว่าเราต้องมีโครงการเยียวยาใจเพราะทนที่จะเห็นความทุกข์ยากของคนจนที่ไม่มีทางออกที่เขาบอกว่าให้สมัครออนไลน์เนี่ยนะคะเป็นอะไรที่กระแทกใจหลวงแม่มากๆเลยเพราะหลวงแม่รู้ว่าใน สภาพความเป็นจริงคนที่จนจริงๆคำว่าออนไลน์เนี่ยก็เข้าถึงไม่ได้แล้ว หลวงแม่เองที่มี หลายๆอย่างมากกว่าคนอื่นนะคะบอกหลวงแม่บอกว่าเนี่ยให้เข้าไปสมัครออนไลน์มันก็ยังเป็น challenge มันก็ยังเป็นสิ่งที่ท้าทายเพราะไม่ใช่ปกติของหลวงแม่อย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วลองนึกถึงว่าคนที่เขาไม่มีจริงๆแล้วให้เขาสมัครออนไลน์เนี่ยนะคะเขาจะทำได้ไหมเราจำเป็นที่จะต้องก้าวออกมาเพื่อที่จะช้อนคนเหล่านี้ขึ้นแต่เมื่อรัฐะไม่ได้ติงรัฐบาลลุงตู่นะคะเพราะว่าในความเป็นจริงรัฐะคงจะทำยากเพราะว่าเขาหากเขาไม่มีเอกสารอะไรเลยเนี่ยนะคะแต่เขามีความเป็นตัวตนจริงๆเขามีความทุกข์จริงๆความหิวโหยของเขาเป็นความหิวโหยของมนุษย์จริงๆที่เรารู้ที่เราสัมผัสได้เราจึงสามารถจะทำได้ในส่วนของเราเปรียบเสมือนกับว่าเราเป็นองค์กรเล็กๆเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะมีไม้มีมือถ้าเป็นปลาหมึกก็มีหนวดที่จะยื่นออกไปสัมผัสนะคะสัมผัสได้กับคนที่ต้องการความช่วยเหลือเหล่านี้เราก็ทำในส่วนของเราเล็กๆค่ะเราทำในส่วนของเราแต่ถ้าไม่มีเหตุการณ์โควิดที่มาบีบบังคับใจเรามากๆเนี่ยนะคะเราก็ยังไม่ได้คิดที่จะออกไปสัมผัสกับคนเหล่านี้ 50 รายที่เราช่วยขึ้นมานะคะรายหนึ่งเดือนละ 5,000 บาทเป็นเวลาติดต่อกัน3 เดือนเราทำในส่วนที่เราจะทำได้แต่50ชีวิตนี้เป็น50ชีวิตที่เราจะไม่มีโอกาสได้เจอเขาถ้ามันไม่มีวิกฤตนี้นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราได้ยื่นออกไปไปสัมผัสกับความทุกข์ยากของชีวิตของคนเหล่านี้เราได้เห็นความงดงามในคนเหล่านี้ด้วยนะคะอย่างบ้านที่ เขาขายขนมจีนน้ำยาแล้วก็ตัวเองเป็นมะเร็งต้องดูแลแม่นะคะทันทีที่เขากลับมาหลังจากการรักษากลับมาแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เขาทำก็คือเขาทำขนมจีนน้ำยามาให้อาสาสมัครที่ดูแลโครงการอย่างนี้เป็นต้นนะคะเรื่องอย่างนี้ความงามของมนุษย์เนี่ยมันจะไม่ได้เกิดมันจะไม่ได้สัมผัสถ้าไม่มีวิกฤต โควิดที่เรายังเผชิญอยู่ไม่จบสิ้นนะคะ
กราบนมัสการหลวงแม่ที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวของเรานะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ฟังจากหลวงแม่แล้วก็ทำให้เห็นภาพตามอะค่ะว่า โหเป็นเรื่องที่ถ้ามันไม่เกิดเหตุการณ์เนี่ยเราคงไม่มีโอกาสอย่างนี้จริงๆนะคะกลับกลายเป็นว่าวิกฤตที่เกิดขึ้น
ใช่ ใช่
นำสุขมาให้เราก็ได้เหมือนกันอยู่ที่การมองใช่ไหมคะหลวงแม่
แต่ เราช่วยเหลือเขานะคะโอกาสที่เราช่วยเหลือเขาเนี่ย นำสุขมาให้เราหรือเปล่าเราคิดว่าเขาให้โอกาสเราเราต้องขอบคุณว่าเขาให้โอกาสเราให้เราได้ทำหน้าที่ในส่วนที่เราควรทำ
ผู้ให้ก็มีโอกาสที่จะได้รับสุขเสมอ
ค่ะ
ค่ะ ลูกมีอีกเหตุการณ์หนึ่งมีเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้หลวงแม่ฟังแล้วก็เมื่อเล่าจบอยากขอโอกาสหลวงแม่ช่วยสอนหรือช่วยสะท้อนว่า เรื่องที่เล่าไปเนี่ยมันสอนอะไรเราได้บ้างนะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวของแม่ลูกคู่หนึ่ง ลูกสาวเนี่ยอายุ17ก็กำลังแตกเนื้อสาว วันหนึ่งก็มีแฟนเข้ามาจีบ ก็เป็นความสัมพันธ์ครั้งแรกในชีวิตที่มีโอกาสที่จะมีคู่มีแฟนนะคะ ปรากฏว่าผ่านไปไม่นานแฟนคนแรกบอกเลิก เธอก็เศร้าเสียใจจนกระทั่งไม่เป็นอันทำอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ความรู้สึกครั้งแรก แม่เห็นแล้วว่าลูกเนี่ยทุกข์หนัก ก็เลยใช้ลิปสติก เขียนบนกระจกอะค่ะ สิ่งที่เขียนไว้ว่าเมื่อตัวปลอมไป ตัวจริงจะมา ก็เลยอยากจะขอหลวงแม่ช่วยสอนเรื่องนี้ให้พวกเราหน่อยค่ะว่าเรา มีมุมมองอย่างไรกับมันเราจึงจะสามารถใช้ชีวิตให้มีความสุขจากวิกฤตที่เกิดขึ้นได้
มันเหตุการณ์ในชีวิตเนี่ยนะคะทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะ เราเรียนรู้จากเขาได้ทั้งนั้นน่ะเพียงแต่ว่าเราจะ เปิดตาเปิดใจที่จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สอนเราจริงๆนะคะเพราะฉะนั้น อย่าไปจนกับเรื่องบางเรื่องที่เรานึกว่าฟ้าจะถล่มดินจะทลายนะคะแท้ที่จริงแล้วมันเป็นเพียงแค่ลูกมะพร้าวตกลงมา เราก็ไปเก็บมะพร้าว มาปอกกินนะคะเป็นโอกาสนะคะเป็นโอกาสสิ่งที่เกิดขึ้นที่ดูเหมือนว่าฟ้าถล่มดินทลายนะจริงๆแล้วเป็นเพียงเรื่องน้อยนิดจิ๊บจ้อยมากๆเลยแล้วเราจะพลิกผันทำเหตุการณ์นั้นให้เป็นโอกาสที่ดีก็ได้ค่ะเหมือนกับคนที่ รีบร้อนจะไปขึ้นเครื่องนะคะเสร็จแล้วปรากฏว่าไอ้แท็กซี่ก็งี่เง่าขับรถก็หลงทางขับรถหลงทางพอขึ้นมาสู่ถนนใหญ่ได้แล้วปรากฏว่าน้ำมันหมดน้ำมันเนี่ยมันควรจะเตรียมตั้งแต่ก่อนที่จะรับผู้โดยสารมันก็ไม่เตรียมมันจะต้องมาน้ำมันหมดเอาตอนที่เราจะขึ้นเครื่องในท้ายที่สุดพอไปถึงสนามบินตกเครื่องค่ะเครื่องออกไปแล้วคนนี้ก็หงุดหงิดเสียใจมากต้องมาจัดการแก้ไขกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปรากฏว่าอีก2 ชั่วโมงต่อมารายงานมาว่าเครื่องบินที่ไปนั้นตก ความรู้สึกที่เมื่อกี้ว่าแย่มากเลยกลายเป็นความรู้สึกที่อุ๊ยตายแล้วดีนะว่าฉันไม่ได้ไป ในเครื่องบินนั้น อย่างนี้นะคะเหตุการณ์อย่างนี้นะคะมันเป็นเหตุการณ์ที่สอนเราเยอะมากสอนเราเยอะมากว่าไม่ว่าเราจะ ประสบพบเจอในเรื่องอะไร ไม่ต้องไปนึกว่า จะสิ้นโลกนะคะมันล้วนแล้วแต่เป็นเหตุการณ์ที่ขึ้นอยู่กับเราขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะจัดการอย่างไรต่อไป ไม่ต้องไป ตีอกชกตัวกับเรื่องที่ผ่านมาแล้วอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วแก้ได้ไหมแก้ได้ก็ไปแก้ซะถ้ามันแก้ไขไม่ได้ เราก็คิดใหม่ทำใหม่
ดูเหมือนว่า เหตุการณ์บางเหตุการณ์เนี่ย แม้จะไม่ดีแต่ว่าพอถึงที่สุดแล้วเราก็จะมาพบเอาทีหลังว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันเกิดก็ดีนะ
ใช่ใช่จริงๆแล้วบางทีเราขอบคุณนะคะว่าถ้าไม่ได้มีเหตุการณ์นั้นมาขัดจังหวะเราอย่างนั้นนะคะป่านนี้เราจะไปไหนก็ไม่รู้เข้ารกเข้าป่าไปแล้วแต่กลายเป็นว่าเพราะมีเหตุการณ์นั้นจึงทำให้เราชะงักแล้วเรามองดูทิศทางใหม่เลือกหนทางใหม่กลายเป็นว่าหนทางที่เราเลือกซึ่งตอนแรกเรานึกว่าเป็นอุปสรรคนะที่เราไปไม่ได้กลับกลายเป็นดี ก็อยาก
ฟัง
จะตั้งความคิดอย่างนี้นะคะว่าเวลาที่เราเจออะไรในชีวิตที่เราคิดว่าแหมมันเสียดายมันเสียดายโอกาสมันอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ มันเกิดไปแล้วอะแล้วเราทำยังไงกับปัจจุบันเพื่อที่จะเตรียมการสำหรับอนาคตนะคะขึ้นอยู่กับวิธีคิดของเราจริงๆว่าเราจะทำยังไงให้คิดให้ชีวิตนี้เป็นสุขค่ะ
ขอบคุณหลวงแม่ที่นำความสุขมาให้นะคะพวกเราทางบ้านทุกคนกราบนมัสการหลวงแม่ด้วยกันค่ะ